แม่งคุมอีกแล้วอะไรวะ เกนอื่นคือ เหี้ย
ไว้เลยโง่โดนไซก้าไปเลย
เวยเล่นดับ เวยเล่นดับ เวยเล่นดับ
ขวาชุบหนึ่งแล้ว
หมดแล้ว
แล้วปืนไก่อะไอ้เหี้ย กูสาฆ่าหมด
นี่สัตว์ตลกเหรอ
หมดป่ะพี่
ตายดิขี้อ่ะสัตว์กูอ่ะ RPG จำไว้ เฮ้ยช่วยไม่ได้วะ
ตายหนึ่งพี่
ปัดให้เร็วเร็ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสอง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
หมดเหี้ยปุ๊บ
อยู่บนรถแล้วอยู่บนรถแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยบนรถบนรถ นี่ ตายกูว่าแล้ว นี่นัดเดียวเอาคืนเหมือนกัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เป็นบ้าน
นี่หมดไปไฮไลท์เมื่อไหร่สัตว์ เล่นกับ RPG อยู่หลังอ่ะ
มาดีสัตว์
ตายสามไปดิ
ไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บตายตาย เจ็บเจ็บเจ็บหลังบ้านเจ็บ ตายตาย ตาย
เล่นตาม
นี่สัตว์ของจริงอยู่นี่ นี่สองนัด
ตายเหมือนกัน
เอ้า
เอาครับพี่ ได้อยู่ไหมครับ แบบไหนครับพี่
นี่เป็นสามกับสี่เป็นสอง ตายตายตาย ตายตายตาย ตายตายตายกดตาย ตาย ตายตาย ตายสัตว์ มันไม่กล้าเอาผม ตาย มา โอ้โหเอ้ยทำไมฟัก อ๋อ เป็นไงล่ะ
โอ้ไอ
หมด
ได้